ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะจะพาไปเลยสุขตำบล season 3กันบ้างค่ะต้องบอกว่าความสุขของผู้ขับเคลื่อนงานชุมชนก็คือรอยยิ้มของผู้ที่เข้ามาใช้ในชุมชนป่าชุมชนบ้านต้นตาลอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะคะเป็นตัวอย่างของการพัฒนาพื้นป่าให้มีความสมบูรณ์เป็นแหล่งทรัพยากรทรงคุณค่าที่ชาวบ้านในชุมชนเนี่ยเขาได้อาศัยทำมาหากินพึ่งพิงพื้นป่าแล้วก็ตระหนักรู้คุณค่าแล้วก็ได้รวมใจกันอนุรักษ์ไว้เพื่อคนรุ่นหลังอะไรคือโปกป่าในใจคนพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9ไปติดตามได้จากความเข้มแข็งของชุมชนแห่งนี้ค่ะ
การที่ชุมชนเห็นคนที่เข้ามาในพื้นที่แล้วเขาเกิดรอยยิ้มนั่นคือความสุขของเราผู้ที่ขับเคลื่อนงาน ก็แรกๆเราก็แค่รวมกลุ่มเพราะว่าพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยอยู่ที่ตีนเขาก็จริงแต่ว่ายามแล้งเนี่ยก็คือเราไม่มีน้ำใช้ เราก็เลยขอจากกรมป่าไม้ขอเข้าร่วมโครงการป่าชุมชนพอเราเริ่มชุมชนเข้ามาดูแลการตัดไม้ทำลายป่าก็ลดลงต้นไม้ก็สมบูรณ์มากขึ้น2 ปี 3 ปีให้หลังนี้ก็คือเรามีน้ำใช้ตลอดทั้งปีค่ะ ป่าชุมชนบ้านต้นตาลได้ขอขึ้นทะเบียนจากกรมป่าไม้ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าบูงอนะคะจำนวน 578 ไร่ 3 งาน 16 ตารางวาขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนเมื่อปี 2558 ค่ะการขับเคลื่อนงานของป่าชุมชนบ้านต้นตาลเราแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะส่วนแรกเป็นส่วนของงานอนุรักษ์พิทักษ์ฟื้นฟูนะคะในส่วนที่ 2 เป็นงานด้านการแปรรูปผลผลิตจากป่าเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อให้ทีมงานและชุมชนเกิดความเข้มแข็งและสามารถใช้ประโยชน์จากป่าต่อยอดสู่ความยั่งยืนในการใช้ชีวิตได้ค่ะ
ป่าชุมชนก็คือเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือปัจจัย 5 นี้ก็มีทั้งหมดในนี้มีทั้งยารักษาโรคมีทั้งอาหารมีครบเพราะมีความสมบูรณ์ของป่าที่เราดูแลมันก็จะมีเห็ดมีอะไรตามฤดูกาลนะครับแต่เราต้องให้ความรู้ว่าการเก็บเกี่ยวนี้ให้ถูกต้องแล้วก็แบ่งปันกันนะครับ
การที่เราขับเคลื่อนป่าชุมชนนอกจากว่าเราเก็บเกี่ยวผลผลิตในพื้นที่ของเรานำออกไปใช้แล้วนะคะเราก็ยังเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเปิดให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนในพื้นที่เรามาร่วมกันปลูกป่าปลูกทดแทนเพื่อส่งเสริมกิจกรรมในการปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชาค่ะเพื่อต่อยอดให้มีความยั่งยืนแล้วเยาวชนในชุมชนเราตอนนี้ก็สามารถเป็นไกด์ให้กับชุมชนได้ด้วย
สิ่งที่ทำให้เกิดความยั่งยืนคือที่นี่เขาเหมือนกับว่าปลูกฝังจิตสำนึกว่าคนที่เข้ามาใช้อะไรก็ตามในพื้นที่เขาต้องรักษาเขาต้องอนุรักษ์ สมมติว่าเขาตัดต้นไม้ในต้นไม้ที่มันล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาไปใช้งานเขาก็ต้องปลูกต้นไม้ทดแทน
วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสจากทางเบโดร่วมกันขับเคลื่อนพื้นที่ในการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงชีวภาพนะคะภายใต้สโลแกนเที่ยวไม่เหมือนใครทำอะไรไม่เหมือนเดิมต้องเที่ยวป่าชุมชนบ้านต้นตาลก็จะมีกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ส่งเสริมการปลูกป่าส่งเสริมการทำฝายและยังมีกิจกรรมเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างพี่น้องเครือข่ายในพื้นที่ประเทศไทยเราซึ่งภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมทำให้เรารู้สึกว่าบ้านเราน่าอยู่แล้วคนข้างนอกก็อยากเข้ามาเที่ยวเป็นการประชาสัมพันธ์ตัวเองภายในตัวด้วย กว่าจะมาถึงวันนี้การขับเคลื่อนงานที่สำคัญที่สุดก็คือการประชุมประจำเดือน เราต้องมีการประชุมไม่ว่าเราจะมีแผนงานในอนาคตที่ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนก็ควรมีการประชุมอย่างน้อยทำให้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนสร้างความรู้จักซึ่งกันและกันสร้างความสนิทสนมทำให้กลุ่มของเราเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเวลาเรามีงานอนุรักษ์หรือว่าในช่วงฤดูฝนหรือมีเรื่องของการที่ต้องทำฝายซ่อมฝายทุกคนก็จะรวมใจมาพร้อมกันโดยที่ไม่ต้องนัดหมายค่ะ ในส่วนของการบริหารจัดการของป่าชุมชนเรานะคะเราน้อมศาสตร์พระราชาในเรื่องของการปลูกป่าในใจคนดังความหนึ่งที่ว่า ควรจะปลูกต้นไม้ในใจคนเสียก่อนแล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดินและดูแลต้นไม้นั่นเองด้วยตนเองค่ะ การรวมกลุ่มที่เราทำงานเป็นทีมเนี่ยกลุ่มเรามีความสุขเนาะงานที่ทำด้วยใจแล้วเกิดความสุขต่อให้ไม่มีตัวเงินได้กลับมาเนี่ยขอแค่มีรอยยิ้มมีความสุขที่ได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันมันทำให้เกิดความยั่งยืนแล้วทำให้แนวทางที่เราขับเคลื่อนมันเปิดประตูให้เราได้ขับเคลื่อนต่อได้อีกอะค่ะ
ความสุขของเราก็จะมีหลายรูปแบบนะฮะ เราก็ได้รับโอโซนที่ดีและอยู่ในอากาศที่ดีทำให้สุขภาพเราแข็งแรงทำให้เรามีความสุขและอีกอย่างหนึ่งก็ทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันเป็นพี่น้องกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้